สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่เอ่อที่ศาลปู่องค์ดำบ้านช่างจรวดเนาะค่ะเนาะมาตามเลขความฝันของลุงบุญตาเนาะค่ะลุงบุญตาฝันแม่นเนาะค่ะเนาะเอ่อเข้ามาสู่งวดเนาะค่ะเนาะงวดนี้อ่าเพชรพารวยก็สิมาตามเอ่อ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะเป็นโค้งสุดท้ายของลุงบุญตาเด้อค่ะอืมเฮามาตามความฝันเพิ่นเด้อค่ะว่า เพิ่นจะฝันยังไงได้เลขอะไรเนาะค่ะเนาะอืมจะฝันแบบไหนเนาะค่ะเนาะเฮามาตามกันเลยเด้อค่ะเนาะไปเลยนะคะ ไปตามกันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลุงบุญตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
โค้งสุดท้ายแล้ว เอฟ ซี ตั้งตารอเมื่อไหร่จะจับคู่เนาะคุณลุงบุญตา
จับวันนี้เลย
จับวันนี้ฝันดีหรือยังคะงวดนี้
ฝัน ฝันดีมากเลย
เอฟ ซี ขอสามตัวตรงๆได้ไหมคะ
ก็สามตัวแล้วนี่ เจ้านี่เตรียมมาได้เลยสาม
อ
วันนี้เป็นวันปล่อยื
ฝัน
ม
สามตัว
ก็ เออฝันก็ไม่ใช่สองวันซ้อนนะ สามวันซ้อนเลย ตัวเก่า
ตัวเก่า
ตัวเก่าสามวันซ้อน
แสดงว่างวดนี้ เอฟ ซี ไม่ต้องซื้อเยอะเนาะ อ่า
ไม่ต้องแล้วแต่ก็มันก็มีเท่าเดิมแหละ
ค่ะ
อ่า มันมีเท่าเดิม บนล่าง
อ๋อ ขอเป็นงวดที่สี่เนาะ งวดนี้นะคะ ปล่อยไปแล้วสำหรับคลิปแรกนะคะ เลข เลข เอ่อ เลขวิ่งเนาะ บนล่างนะคะ คุณลุง
เลขวิ่งนะปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้วเนาะ ขอโชว์ ขออนุญาตโชว์ก่อนเนาะ
ค่ะค่ะ
โชว์ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเล่าความฝันก็ได้เนาะ อ่า เลขวิ่งนะคะ คุณลุงบุญตา สองสี่กับหกเก้า ค่ะ มัน งวดที่แล้วมาสามตัวเนาะ ในเลขวิ่งเนาะ มาสามตัวบนนะคะ
อืม เดี๋ยวก็มาเนี่ย
สามเก้าห้าเนาะ ค่ะ งวดนี้คุณลุงคิดว่ามันจะมาแบบไหนคะ งวดนี้
อ๋อเดี๋ยวประกบคู่อีกทีหนึ่ง พอประกบคู่แล้วมันขาดคู่ไหนเราค่อยพิจารณาดู แต่อย่างนี้ก็คือแยกได้แล้วแหละ
ก็จะเป็นสองสี่ก็ได้
ไม่สองสี่มันจะมาอย่างนี้ยาก คือสองกับสี่นี่
ค่ะ
มันก็มีโอกาสอยู่แต่ว่าถ้าล่างนี่มันไม่มาด้วยกันแบบหกเก้า
อืม
แต่สองสี่มาได้ แต่แต่อย่างนี้ สี่หกสี่เก้าอย่างนี้ได้
สี่หกสี่เก้า
ได้
ค่ะ
นี่นี่แหละมันถึงว่า อ่าตามความฝันคือมันเห็น ผู้ใหญ่เขาขี่ ชิงช้าอะไรนะที่ขึ้นลงขึ้นลงอ่ะมันขึ้นลงทำให้เรางงว่ามันจะลงหรือมันจะขึ้นอย่างเงี้ยก็เลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อ่ามันจะไขว้มาเหมือนเดิมไหมเออ สี่ หกแล้วก็ สี่เก้าอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
อ่าแล้วตัวนี้มาได้ตัวนี้มาไม่ได้
สอง สองนี้มีโอกาสมาไหมคะคุณลุง
สองก็ก็มีโอกาสอยู่สองอ่ะ สองมีโอกาส มาแต่มาต้องมากับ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 สี่แค่นั้นเองสองกับหกไม่ไม่มาสองกับเก้าก็ไม่มา
อ๋อ ค่ะ
มันจะมา หกสองสี่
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 ค่ะ
อย่างนี้
ก็ติดติดไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะ
อ่า
ค่ะ ทีนี้อยากอยากขอให้คุณลุงเล่าความฝันให้ฟังหน่อยค่ะ
เข้าความฝันแล้วมาจับคู่ให้เนาะ
เพราะว่าก็เป็นคนคนฝันแม่นคนนึงเนาะ
งวดที่แล้วก็ฝันแม่นด้วยจับใส่เลย
ฝันนี่ สี่สามไม่ต้องกลับเลยเนาะ
วันที่แล้วให้สี่สามไม่กลับเลย
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าความฝันก่อนค่อยเขียนก็ได้เนาะคุณลุง
เอาความฝันเลยเนาะ
ค่ะ
ฝัน ฝันติดกันสามคืนเอาคืนแรกก่อน
ค่ะ
คืนแรกนี่ฝันว่าเดินไปในหมู่บ้านไปเดินไปแล้วก็ไปเจอหมูของคนอื่นนั่นแหละ มันคลอดลูก
ค่ะ
พอหมูคลอดลูกออกมา มันมีน้ำมีตมมีแขนเราก็ ก็เลยไปช่วยหมูเช็ดปากเช็ดอะไร ให้มันหายใจได้ตัวลงตมไปมันก็ตาย ตัวที่เหลือก็จับเราก็จับให้มันกินนมช่วยเหลือมัน อ่า แล้วก็เดินไปบอกเจ้าของเขาให้มันรอดตายไป
ให้มันรอด
แล้วก็ตัวตายก็มีจมลงไปในตมโคลนตม
อืม
ส่วนตัวที่เหลือก็เราก็เช็ดปากมันให้จับนมให้มันกิน
ค่ะ
อ่า เสร็จแล้วเราก็เดินไปหาเจ้าของเขาก็บอกเขาเจ้าของเขาไม่มาดูเอาเขาก็บอกว่าเขานอนหลับอยู่ ไม่รู้ว่า อ่า มันคลอดตอนไหน อันนี้คือคืนที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เลยตื่นขึ้นมานั่นแหละ พอคืนที่สองเอาอีกแล้ว อ่าเราเดินไปดีๆ เดินไปเดินไป หมูเราก็เดินตามก้นเราไปเอาลูกหมูน้อยๆนะ
อ
ค่ะ
เดินตามไปืเอา
ม
เดินตามไป ที่นี่ก็ไปเห็นหมูแม่เก่าที่ที่เห็นฝันคืนนั่นแหละ มันก็นอนให้ลูกมันกินนมอยู่
ค่ะ
เอาหมูเราที่เดินตามมา มันก็วิ่งไปกินนมกับเขา
อืม
ไปกินนมกับ
กับแม่หมูตัวนั้น
แม่หมูตัวนั้น แม่หมูตัวนั้น มันก็เลย เอาไปกินทำไม เดี๋ยวเขากัดเอา จับไม่ทัน
ค่ะ
ไปจับลูกหมูที่มากับเราไม่ทัน มันก็แม่มันก็กัดเอาหัวขาดเลย
โอ้
ขาดเลยตายตกใจจน
อืม
อ่า
หัวขาดอีกแล้วเหมือนเหมือนฝันตอนนั้นเนาะศูนย์หก
หัวขาด
ครับ
สามเนาะ
แต่เป็นหมูน้อย
อ่า แต่เป็นหูหมูน้อยนะคะ
อ่าเป็นหมูน้อย ถ้าเป็นหมูน้อยมันจะตีเป็นเลขอะไรก็ เอฟ ซี พิจารณาดูว่ามันเป็นตัวเล็ก อ่าอย่างนี้
อ
หมู
ื
อ่า
หมูกี่ตัวคะหมูกี่ตัว
ม
หมูเยอะ หมูเยอะ นับไม่ได้เลยประมาณหก
นับไม่ได้แต่
เจ็ดตัวน่ะ
หมูน้อยน่าจะหนึ่งเนาะ
มัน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 เยอะ เออ มันคลอดออกมา
ค่ะ
มันก็วิ่ง
อื
วิ่งเพ่นพ่านอยู่
ม
จะนับตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็วิ่งมา มันนับไม่ไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
อ่า อันนี้คือคืนที่สอง
ค่ะ
เสร็จแล้วเพิ่งมาฝันเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ก็เลย โอ้ทำไมมันย่ำแท้ ยังไม่ได้หาจับลอตเตอรี่เลยนะ
อืม
ย้ำความฝันอีกเนาะ
ใช่ ที่นี่พี่ชายมาหา
อืม
พี่ชายน่ะ เขาก็เลยมาหากันเลยมาชวนกันเดินไปไอ้หมู่บ้านนั่นแหละ ที่เก่า พอดีเดินไปน่ะ ไปกับพี่ เสร็จแล้วมีขโมยคนหนึ่งมันมันแอบเอา เอาซากหมู
ค่ะ
เอาซากหมูที่ตายแล้ว ที่มันติดโรคติดอะไรอ่ะ
อ
แล้วมันก็ขว้างใส่ในแม่หมูตัวนั้นแหละตัวเก่านั่นน่ะ
ืม
อ
อื
ื
ม
ม
เขามาขว้างใส่ แต่ว่าหมู หมูตัวมาขว้างใส่มันไม่ได้อ้วนไม่ได้นะมันแบนๆเหมือนกับ อ่า แผ่นประมาณเนี้ย
อื
เขาเหยียบมาแบนๆแล้ว
ม
ค่ะ
มันแบน
ค่ะ
แล้วเขาก็โยนมาใส่หมูแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
โมโหให้เขา ก็บอกว่าเฮ้ยมึงเอาเชื้อโรคมาใส่หมูเขาอย่างไล่ไล่ตีมันนะ
อืม
ลุงก็ไปไล่ตีมึงมึงเอาเชื้อโรคมาใส่หมูเขาอย่างเหยียบแบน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 มาแล้ว
อื
ก็เลยศูนย์ให้มันก็
ม
ไล่ตีมันไปเลย
อื
ค่ะ
ม
มันเหมือนกับจะเอาเชื้อโรคมาปล่อยใส่หมูชาวบ้าน
ค่ะ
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 เขาก็เลยซอยเหลือชาวบ้านว่ามึงเอาเชื้อโรคมาใส่หมูเขาอย่าง
อืม
ค่ะ
ไล่
ค่ะ
ไล่ตีกับพี่ไส้นั่น พี่ไส้นั่นซื้อเขาซื้อวันลุงวันลุงวันอยู่ไอ้
อืม <coughs>
ยังอยู่ไอ้นี่นะ เลยกาบเชิงไปเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
วันก็หนึ่งเนาะคุณลุง
ลุงวัน เออลุงวันมาลุงวันมา เออ นี่คือความฝันระหว่าง เกี่ยวกับหมูสามคืน
อืม
ค่ะ
เกี่ยวกับหมูสามคืนเลยแบบเก่าๆ
อืม
สงสัยเลขจะหมูหมูแล้วมั้ง
ฝัน
หมูหมูอยู่ใกล้ๆ
<laughs> หมูหมูเนาะ
ค่ะ
หมูหมูอยู่ใกล้
มาแบบ
ครับหมูหมูอยู่ใกล้ๆเรา
ง่าย
ๆครับ
อ่ะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า
แถวแถวเรานี่แหละ
ค่ะ
เออคือของหมูหมูแล้วพวกเราทำไมไม่เอาเออ
ประทานโทษนะ
ๆ
ก็
ที่ว่าจะอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าเนี่ยความฝันผมมาอย่างเนี้ยผมฝันเห็นทั้งคืนเลยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
อืม อืมสิบเก้านะคะ
นะครับ หนึ่งเก้านะครับเก้าหนึ่งนะ
สิบเก้าเนาะ
ผมฝันสามคืนที่ผ่านมา
ค่ะ
อืม
นะ
นี่ประจบ
พอดีโทรหาคุณพ่อคุณตาเนาะ
โทรกัน ครับ
ก็นัดมาที่นี่พอมาดูบ้านเลขที่เอาหนึ่งเก้า
ค่ะ <chuckles>
ฝัน
มันจะเป็นเหตุบังเอิญไหมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่แหละคือคือความฝันสามสามคืนซ้อน
ค่ะ
แล้ว
หมูน้อย
พอดีเออ พอดีวันอ่าวันพระใหญ่เนาะ อ่า
วันมาฆบูชาเนาะ
คืน เออวันอ่าพูดถึงว่า
ขึ้นสิบห้าค่ำ
คืนเมื่อ เมื่อเมื่อสองวันที่ผ่านมาวันพระเนาะพระใหญ่
ครับครับใช่ครับสิบห้าค่ำ
ก็เลยไป ทำความสะอาดห้องพระ ก็ไปเอาโต๊ะหมู่บูชาฝันมาบอกในความฝันความหยังก็ได้ เออเสร็จไปน้ำกับล่างไปน้ำกับจัดตั้งไปน้ำเอาดอกไม้มาบูชา เอาถูกมา จุดเอาเทียนมาจุดขอเว้าจมปากจมข้อไปมือนั่นแหละมือวันพระใหญ่ เอิ้นบุญขอจี้บ่อาจารย์
บุญเขาจี้ครับ
อ่าบุญขอจี้บ้านเฮานั่น
สิบห้าค่ำบ้างหัน
แม่นก็เลยไปทำความสะอาดห้องพระ ก็อธิษฐานไปบาดนี้กลับมานอนบาดเนี่ย จังมันคักวันเนี่ย พอกลับมานอนปั๊บ ก็อธิษฐานไปแล้วเนาะก็กลับมานอนเนาะ พอนอนไปสักพักหนึ่งประมาณหกทุ่มตีหนึ่งนี่ บาดนี่ นกจังในตัวบอกไงมาอีกแล้วบาดเนี่ย เกาะอยู่หน้าประตูอ่าทางออกมานะ
ประตูบ้านเหรอคะ
อาจารย์ ประตูบ้าน
ครับ ประตูบ้าน
เสาใหญ่เฮานะเสาใหญ่หน้าบ้านนะเสาไอ้ไม้แดงนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เออเสาไม้แดงมันจะมีคานแล้วก็นกตัวบักใหญ่ซ้ำตัวเฮานี่แหละ
อ
มันจะมันืจะเกี่ยวกับบ้านเลขที่คุณพ่อด้วยไหม
ม
ไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้มาเป็นมาตัวเดียวเด้มาคู่หนึ่งมาทั้งคู่เลย ทั้งผัวทั้งเมียน่ะนั่งคู่กันโอ้โหนกตัวตัวตัวใหญ่แต่ว่าเออไปไล่จังไดก็บ่ไปไล่จังไดก็บ่ไปเออเอาอยู่ก็อยู่
นกอะไรคะคุณลุง
นกตัวใหญ่เหมือนนกเข้าอ่ะนกเข้า
อื ม
ตัวใหญ่ๆประธานโทษ
เข้าแมวนะ
อืม
คุณพ่อบ้านเลขที่คุณพ่อเท่าไหร่ครับ
หนึ่งสองหกครับ
หนึ่งสองหกนาน
หนึ่งสองหก
สองหก
อ้าวมีเลขสองกับหกคุณพ่อว่าเมื่อสักครู่นี้เนาะ
<chuckles>
นั่นแหละหนึ่ง
ที่
ค่ะ
สองหก
ท่านวิ <laughs> ที่ท่านวิเคราะห์ก่อนหน้านี้
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ว่าถ้าเก้าเก้านี้จะไม่มาเหมือนกับหกท่านว่าถ้าเอาสองใส่ก็เป็นสองหกท่านว่า
สองหกเป็นได้อยู่
ค่ะ
เป็นได้
นิดหนึ่งนะแต่ว่าสองสี่มันได้เยอะ
อืม
ค่ะ
กว่า
มันไปตรงกับบ้านเลขที่
ค่ะ
นี่แหละคือคือคือที่มาของวันพระใหญ่วันนั้น
ค่ะ
อ่าก็เลยเอามาบอก เอฟ ซี ว่า เอฟ ซี เห็นที่ลุงเว้ามานี่ก็คือความฝัน เอฟ ซี ไปตีเบิ่งว่าสิตีคือกับลุงบ่แต่ว่าลุงก็สิตีแล้วก็สิเอาให้อ่าก็สิเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าก็สิเขียนให้ เอฟ ซีเบิ่งว่าลุงสิตีแบบนี้
อ่าเขียนเลย
เอฟ ซี สิไปตีแบบใด
ค่ะ
ก็พากันตีเอา
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแต่ลุงจะตีแบบนี้
ตามนะครับจากสี่สามของพ่อคุณพ่อบุญตานะครับ
สี่สามก็ตรงบ่ได้กลับซ้ำเนาะงวดที่แล้วเนาะ
ครับ ไม่ได้กลับนะครับ
ค่ะ
พากันเห็นบ่เนาะเขียนตรงนี้เลย
จ้ะเขียนเลยจ้ะเขียนเลย
ครับครับ
ค่ะ
หนึ่งสองสี่
สวยงามเลย เลขเขาแก้วแล้ว
เก้าเจ็ดสองสี่หกเก้าเจ็ด
ทีนี้ลุงบุญตา
หนึ่งหกหก
จับสามตัวให้สามตัวเนาะ
สามตัวหนึ่งศูนย์สี่
คืออาจารย์ว่าเลขบ้านเลขที่เนาะ
ครับ
ขออีกตัวหนึ่งเนาะ
ขออีกตัวหนึ่ง
ครับครับหนึ่งสองหกเนาะตัวนี้ตัวเพิ่ม
อ่ะเป็นหกหาง
อืม ค่ะ
ห้าหาง
ครับ
ห้าหาง
ห้าครับ
ห้าหางนี่คือสายคือสามารถเล่นเป็นของลอตเตอรี่ได้นะ
ได้ได้ไปจับลอตเตอรี่ได้เลยหมู
ถ้าจับ
สี่เน้นๆนะคะ
นี่คือ
อืม
สี่ขาก็สองสี่สองเลยสองสี่เลย
ค่ะ
นะครับสองสี่นะที่คุณพ่อคุณตาเน้นๆตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ตรงกับบ้าน
อ่าเอฟซีสิมักตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง
บ้านเลขที่สองหก
ค่ะ
ว่าหมูตายนะทีนี้
ให้คุณลุง
ตัววันพระนี่ก็ก็ชอบคือกันเด้ วันพระที่ว่าเห็นนกสองตัวจับคู่นี่
อ
มือมือวันพืระที่ทำความ
ม
ครับ
สะอาดของพระนี่ก็คือตัวนี้ตัวที่ชอบ
หกหก
ครับ
อืมหกหก
อือหือ
หกหกหรือหกสองก็ได้เนาะ
หกหรือหกสอง
คิดว่านะคะ
หกสองเนี่ยมันก็มีบ้านเลขที่เราอยู่แล้ว
แต่เก้าเก้าไม่ชอบใช่ไหมครับคุณพ่อ
อืม
ก็ไม่แน่อันนั่นนะ
ว่า เพราะว่าหกเป็นเก้าเก้าเป็นหกเนาะ
ใช่ใช่ก็ไม่แน่ แต่ว่าคำว่าเห็นนกนะมันก็หกอยู่แล้ว เหมือนเราเห็นนกที่ที่ผมแก้ความฝัน
อืมใช่ใช่
อ่างวดก้อนๆน่ะที่ว่าเห็นนกกอดกันน่ะ
ใช่
มันอ่ามันก็เป็นเก้า
อืม
อ่าส่วนสองตัวเนาะสองตัวจับลอตเตอรี่ข้างล่างเนาะสองตัวเนาะครับสองตัวมันจะได้ตัวนี้สองตัวเนี่ยที่
ศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์สอง
เลขติดศูนย์
สี่สองหนึ่งสอง
มันจะมีตัวกันสำหรับลอตเตอรี่สองตัว
ค่ะ
จะมีตัวกันคือ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งแล้วก็
มาเบิ้ลเนาะ
สายเปิ้ล
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก
มีตัวกัน แต่ว่ากันเฉยๆนะตัวนี้
อันนี้ตัวกัน
ค่ะ
ชอบเอา
หนึ่งหนึ่ง
ตัว
ก็หันหัวเอา
อ่า ครับหันหัวเอา
ค่ะ
เออแล้วก็ก็จะมีประมาณนี้เนาะ เอฟ ซีก็
ค่ะ
ค่ะ
อย่าว่าเยอะมันจะเยอะไหมสำหรับคนที่ที่เงินน้อย
ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ
งบน้อยนะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
เนาะไม่เยอะไม่เยอะ
เอองบน้อยนะมันมันจะเยอะก็คือถ้าเยอะก็ก็คัดซื้อเอาเด้อ
ครับ
เอฟ ซี
ค่ะ
ค่ะ
คัดตัวชอบ
คัดซื้อเอาเลยว่า
คัดตัวมักเนาะ
ค่ะ
เออถ้าอ่างบมีงบมากก็ลงทุนเลย ไม่ผิดหวัง
ค่ะ
ตามดวงนะครับคุณพ่อเนาะ
ครับ แต่ว่ามันก็มีหลุดมีเข้าแหละ แต่ว่าผมก็มั่นใจว่าคำว่าหลุดมันไม่มี
ค่ะคือคุณลุง
ใช่ครับ
อืม
มั่นใจว่าคำว่า
ส่วนมากคนเขาจะบอกว่ามันมีหลุดมีเข้าแต่เที่ยวนี้ผมว่า
ไม่หลุด
มีแต่เข้ากับเข้า
ค่ะ
ไม่มีหลุด
ไม่มีหลุด
ค่ะ
สาธุ
ค่ะเพราะว่าตั้งแต่คุณลุงบุญตาอยู่ช่องนางฟ้ามาเนาะตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะพฤษภากรกฎาประมาณนี้เนาะ
อืม
ก็เข้ามาตลอดนะคะก็กลับย้อนกลับไปดูช่องนางฟ้าพารวยได้เด้ออันนี้ก็ถือว่าทดลองมาจะเป็นเอ่อสามงวดแล้วเนาะสำหรับสามตัวนะคะงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่นะคะถ้าเข้าสามตัวอีกเนาะ
งวดนี้งวดที่สี่
ค่ะคือ
แต่สำหรับสองตัวนี่ตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่หลุด
ค่ะ
นะคะก็เข้าตลอดถ้าไม่เข้าเลขฝันก็เข้าเลขวิ่งอย่างนี้นะคะหรือว่า
เที่ยวนี้อาจจะได้บนได้ล่างเลยด้วย เอฟ ซี นะ
แต่ปกติมาบน
ไม่ใช่แต่ได้ได้ล่างอย่างเดียวได้บนได้ล่างด้วย
มาบนล่าง ค่ะแต่คุณลุงบุญตาก็เนาะยังยังยังผู้ติดตามยังไม่เยอะหลายๆท่านช่างจรวดเนาะ
เออคือ
ค่ะ
เมื่อวานนี่มีผู้ใหญ่บ้าน มีพระอาจารย์ที่วัดเขาดูชิปแล้วเอาดูชิปลุงบุญตาเสร็จแล้ว เขาก็เลยมาถาม เขาว่าจะสร้างซุ้มประตูโขงที่วัดบ้านละเวียง
อ๋อ
อ่าจะขออ่า จากลุงนี่
ให้เป็นสะพานบุญเหรอคะ
คือ ให้เป็นสะพานบุญจาก เอฟ ซี
อ๋อ
เออก็แล้วแต่ขอให้มันถูกเถอะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
แต่ลุงก็เลยบอกว่าขอให้ถูกเถอะไม่เป็นไรเขาชาว พวก เอฟ ซี ก็มีน้ำใจที่จะ บริจาคอยากจะสร้างบุญสร้างอะไรด้วยกันก็เดี๋ยวค่อยพิจารณากัน
ค่ะ
ค่ะ
อ่าคือใช้งบประมาณเจ็ดแสน
ค่ะ
ค่ะ
อืมแต่ว่า
ก็จิ้มลิงก์ได้เลยเนาะ เดี๋ยวแอดมินไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ
แต่ปู่องค์ดำนี่แต่ปู่องค์ดำนี่ใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่นะแสนห้า
เข้ากลุ่มไลน์ด้วยเนาะ สามแสน
สามแสนหรือแสนห้า
แสนห้า แสนห้าแสนห้า
แสนห้าเออนี่ไม่เยอะแต่นั่นมันเจ็ดแสน
ไม่เยอะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซุ้มประตูโขงที่คนก้มหัวให้
อือฮึ
ลอดเข้าลอดออก
ค่ะค่ะ
ก็ลองพิจารณาดูเดี๋ยวค่อยว่ากันให้ดูผ่านงวดนี้ก่อนเนาะ เอฟซีเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ แต่คุณลุงมั่นใจบนล่างมาแน่
พอผ่านงวดนี้ปุ๊บ บนล่างไม่บนก็ล่างแต่เผลอๆมาสอง
ค่ะ
คือฝันว่าเห็นคนขี่ อะไรสินช้าสวรรค์นะมันขึ้นลงขึ้นลงแบบเนี้ยมันขึ้นลงได้อะ
ขี่ชิงช้านะคะ
เออจะมันจะอยู่บนก็ไม่ใช่จะอยู่ล่างก็ไม่ใช่มันก็เสมอกันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ามันเป็นแบบเนี้ย
ได้ทั้งบนและล่างเลยเนาะค่ะเนาะ
ทั้งไปทั้งบนทั้งล่างเลย
เล่นได้ทั้งบนทั้งล่าง
เนาะ
อืม
อื
ค่ะ
ม
ลักษณะ
สาธุสาธุไปจุดขอพรที่วัดหลวงปู่เกื้อง
ที่ว่าไปทำ มีไหมล่ะพ่อไม่ได้จดนะ
หกเก้าแปดหรือเปล่า
เออ
หกเก้าแปด นะ
บ่า
ค่ะ
พ่อก็ลืมไป <laughs> อันนั้นแต่ว่าพ่อก็ไม่มั่นใจคือถ้ามีแปดพ่อไม่ชอบไง
หกเก้าแปด
ค่ะ
อืม
ก็คือลง
แปด อืมแปดน่าจะถ้ามีแปดพ่อต้องฝันเห็นปิงเห็นปลาอะไรประมาณนี้นะ
บุญตานี่
ค่ะ
แต่นี่ฝันเห็นนกแล้วก็หมูตาย
หมู
หมูตายแล้วคนตายเออพูดถึงว่าจะถามแม่มินที่ว่า
ค่ะ
ฝันเห็นพระเจ้านะ
อ๋อ รอสิบ
อ่าคือ
เห็นคุณลุงว่าฝันเห็นรอสิบ
ไปกราบ ไปกราบท่านท่านก็เลยผลักหลัง พอผลักหลัง ลุงปุ๊บ อันนี้วางไว้ก่อนเนาะก่อนกันเนาะ
อ่า เล่าความฝันต่อเนื่องนะคะ <laughs> ลืมลืม
แต่ว่าไม่ได้เอามาลงไม่ได้เอามามาลงไอ้ตัวเลข
อ่า อ่ะฝันดีขนาดนี้ลงเลยค่ะลุง
ไม่คือฝันแล้ว เห็นท่านนั่งเนาะรัชกาลที่สิบเราก็ไปกราบกราบเสร็จแล้วเราก็ลุกเราก็เดินมาเพิ่นก็มือผลักหลังลุง
อื
เอามือผลักหลังให้
ม
ออกออกไปก่อน พอผลักหลังออกมาเดินมาเดินมามาเจอทักษิณอีกเล่านี่แหละลุงนี่แหละไปผลักหลังทักษิณไปอีก ที่นี่คนก็เต็ม
อ๋อ
ไปไปมาทักษิณมาจับมือพ่อจับมือแล้วก็เดินไปด้วยกัน
ค่ะ อืม โอ้ จับมือ
แต่ว่ามันก็ไม่ ไม่คิดว่ามันจะไม่ใช่หวย
อืม
เพราะคิดว่าในใจเราอ่ะศรัทธากับรอสิบ
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะเอาเก็บมาฝันและวันนั้นก็ช่วงนั้นก็ ทักนายกทักษิณก็
เป็นข่าว
ออกจากคุกเป็นข่าวเราอาจจะเสพข่าวไปมากเกินไปเราก็เก็บมาฝันก็เลยได้ ไม่ได้เอามาตีเป็น
อ๋อ แต่เหมือนมันก็ตรงเหมือนกันเนาะหนึ่งศูนย์นี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์
หวย เออ นี่ เออเก้าก็ยี่สิบแปดนี่แหละ
อื
ยี่สิบหกมกยี่สิบหกกรกฎาค
ม
ยี่ไม่ยี่
ยี่สิบหกกรกฎา
บ่
ยี่สิบแปดนี่จะเป็นรอสิบ
มสิบ
อ่า
เออ นี่แหละนี่แหละ ห่างกันสองวันนะ
ยี่สิบแปดเป็นรอสิบแต่
อ่าก็เกี่ยวกับสองหกอีก
นั่นแหละแต่ที่นี่
เออ รอสิบ
ลุงก็ว่า ไอ้ที่ฝันอย่างนั้นคือเราเสพข่าวไป มันก็เอาเก็บมาฝัน แต่ว่าไอ้เรื่องหมูหมูเนี่ย เราไม่ได้คิดอะไรเลย
อืมเราฝันเห็น
ค่ะค่ะ
อืม
อ่า นี่อย่างนี้มันถึงจะเป็นหวยมาให้เราแทง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
กัน
ค่ะ
ค่ะ
เออ มันแตกต่างกันระหว่างเราดูข่าวเราก็เป็นประจำวันมันจะเป็นอย่าง
ค่ะ
อ่า
เงี้ย